ชมบรรยากาศร้านในงานอภิมหาสงกรานต์นะครับ ของ King Power รางน้ำนะครับ ว่ามีร้านอาหารอะไรบ้างนะครับ ตามมาเลยครับตามมาเลย เป็นร้านข้าวมันไก่นะครับ นี่จะเป็นร้านยำหรือร้านตำไม่แน่ใจ ร้านน้ำนะครับ อันนี้จะเป็นร้านชานะครับ ถัดไปก็ จะเป็นร้านโคตรอร่อยนะครับ ขนมจีบนะครับ มีทั้งข้าวเหนียวทุเรียนนะครับ แล้วก็ข้าวเหนียวมะม่วงนะครับ
สวัสดีค่ะ โอ้ย วันนี้นะคะก็ขออนุญาตต้อนรับทุกคนเข้าสู่งานของเรากันก่อนนะคะ เป็นงานวันแรกที่แบบโอ้โหคึกคักมากแล้วก็รู้สึกปลื้มใจมากนะกับ King Power อภิมหาสงกรานต์รางน้ำ 2567 นั่นเองนะคะ ให้ทุกคนได้มาม่วนหนุกสุขคักกันนั่นเองค่ะ ในช่วงดีกว่า So let's have a little sound check, everyone, because we need her, right? Okay. เดี๋ยวนะถ้าใครพร้อมส่งเสียงหน่อยจ้า โอเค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 คนเตรียมพร้อมกันดีมากนะคะเดี๋ยวเราจะได้พบกับหนุ่มคอนเทนที่รักของเราอย่างแน่นอนนะคะ
อืม
วันนี้เนี่ยเขาก็เตรียมมากับมินิคอนเสิร์ตแบบจัดเต็ม โอ้โห นี่แอบเห็นแบบว่าลิไหนจะวงดนตรีเอ่ยเต็มลุกขึ้นเต้นตามได้คือลุกขึ้นเต้นตามเลยนะไม่ลุกขึ้นเต้นตามได้เลยนะรับรองว่าสนุกอย่างแน่นอน แล้วก็ sound check กันสักนิดสักหน่อยนะคะ แล้วก็พอหลังจากสนุกสนานน้ำใครมีน้ำกันหรือยังน่ะต้องมีน้ำนะ ต้องมีน้ำนะพัดลมพัดลมนะยาดมยาหอมนะ
มีโดรนด้วย
ต้องมีครบนะ เพราะว่าอันนี้เราเต้นกันตลอด1
<laughs> โอ้มีกระไดด้วย
ชั่วโมงเต็มนี่มันจะสุดกันมากนะคะ เดี๋ยวเราจะได้รีบเข้าสู่กิจกรรมของเราในอีกไม่ช้านี้แล้วนะคะอ้าวโอ้โหวันนี้ไม่เต้นไม่ได้จริงๆอ่ะ แล้วชุดวันนี้ชุดของพี่อิงฟ้าคือแบบ แซ่บ
ก็ใครได้สนใจเล่นสาวน้อยตกบ่อหนุ่มหล่อตกน้ำนะครับ ก็มาเล่นกันได้นะครับ ที่ King Power รางน้ำนะครับ ก็สาวสวยหนุ่มหล่อจริงๆนะครับ ก็ อากาศร้อนๆนะครับ กับกิจกรรมสนุกๆนะครับ ก็แวะมาดูกันได้นะครับ มีคอนเสิร์ตทุกวันนะครับ ช่วงค่ำๆน่าจะแสงสวยนะครับ เหมาะกับการมาถ่ายภาพนะครับ จะมาทำคอนเทนต์อะไรอย่างนี้ก็ work อยู่นะครับ คอนเสิร์ตจะมีช่วงประมาณ6โมงถึงทุ่มหนึ่งทุกวันนะครับ ศิลปินจะค่อนข้างเยอะนะครับ หลากหลายนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ขายตั๋วนะครับ แล้วก็มีเกมปากระป๋องนะฮะ ข้างๆก็จะมีปลาโป่งหรรษานะครับ แล้วก็จะมีของกินอีกหลากหลายนะครับ นักท่องเที่ยวครับ นักท่องเที่ยว
นี่เดินออกมาให้เยอะมากเลยนะคะจากอะไรเนี่ยแรง วางจากแค่ตรงนี้ปุ๊บมาก็ตกเลย ใช่ค่ะ
เล่นได้5 ครั้งเล่นดีๆเลยนะคะ
แอบ อะไรคุณแม่หนูพร้อม ต้องแรงๆค่ะแบบตกแรง
จะได้ช็อตตกน้ำไหมเนาะ
ๆเออขอบคุณค่ะ ต้องแรงกว่านี้อีกนิดเดียว โอ้ย เริ่มละ อีกครั้งหนึ่งแม่สู้ ใช่ค่ะ
อย่าไปเรียกพี่เขาว่าคุณแม่พี่เขา
รักทุกคนไง
เต็มเหวี่ยงเลยทีนี้
ไม่แก่เราเคารพ
ได้เป็นรางวัลปลอบใจ
ก็จะเป็น เกมตกเป็ดนะฮะ นี่ก็จะเป็น ยิงปืนนะครับยิงปืน ก็จะเป็นงานรวมอาหารอร่อยนะครับกว่า 50 ร้านนะครับที่ King Power รางน้ำนะครับ จะเป็นลูกชิ้นทอดนะครับ ภาคนี้จะเป็นทอดมันย่าง ก็ย่างจริงๆเลยครับ ร้านนี้จะเป็นร้านหอยนางรมนะครับ ราคานะครับ บรรยากาศของความคึกคักยามเย็นนะครับวันนี้ก็เป็นเวลาเกือบๆ 5 โมงเย็นนะครับ งานจะจัดตั้งแต่ทั้งวันนะครับตั้งแต่กลางวันจนถึง 3 ทุ่มนะครับ 11 ถึง 16 เมษายนนะครับ ก็จะมีมุมสวยๆสำหรับการถ่ายภาพอยู่หลายมุมอยู่นะครับ เกมงานวัดนะครับ ก็สามารถมาแลก ticket ก่อนเข้างานนะครับนี่ก็จะเป็นงาน เกมปากระป๋องนะครับ โทษครับโทษครับ แผนที่กิจกรรมโซนต่างๆนะครับ ดูว่ามีโซนอะไรบ้างนะครับก็ดูตามนี้เลยนะฮะ ช่วงเล่นน้ำคาดเดาว่า ศิลปินอาจจะมาขึ้นเวทีตรงบริเวณนี้นะครับ น่าจะนะครับแล้วก็อาจจะมีการเล่นน้ำจากข้างบนนั้นนะครับเดาเอานะครับ เพราะว่าไม่งั้นก็คงไม่น่าจะมาเดินตามถนนนะครับมันดูจะ อลังมันดูอาจจะอลังการเกินไปนะฮะ
ที่ให้ทุกคนมาแดนซ์ฉ่ำกับคนบทเพลงและคณะลิเกเทพบุตรสุดที่รัก สมกับอภิมหา
โซนเล่นทรายนะครับ โซนส่งน้ำนะครับอยู่ด้านหน้านะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับถูกอกถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับ
ต่อท่อไว้ไง